มาหาผักอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยเจ้าดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
คือมาผักอะไรน่ะ
ข้าวต้อง
ผักข้าวต้องเป็นยาสมุนไพรครับ เออแล้วกุ้ยออกมาแล้วหักงอหักพอมีแต่พันดินนั่นน่ะ อืม แล้วก็อันนี้พอเนี่ยไม่เกียงติดก็พอก็ได้นะ อืมได้หักงอ ผักกุดอีกครับพี่น้องนะผักกุด ตามค่ายเราพาน้องมาวันนี้ พอดีว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเล่นสงกรานต์กันนะครับ
มันถึงบอกว่าก็ค่ะ
ไปป้ออ้อมนะมา
แต่เราแล้วนะทีน่ะ
อืม โอ้ผักกูดงามๆครับพี่น้อง แต่ว่ามันจะลวกนิดนึงนะฮะ กำละห้าบาทห้าบาท เออ เดี๋ยวไปเจอนั่งนั้นแล้วกันเก็บไปนั่งนั้นเลย ผักเขียวต้อง ผักข้าวต้องก็เอาอีกเนาะ นี่นะ โอ้โห ยอดผักกูด เออเขาก็เอาฟองแล้วก็ให้กินกันมั้ง อ่าใบเลมอนป่าก็ไปกินกับน้ำพริก ถั่วเน่านะครับ หอมๆนี่แหละปุ้งเขมือเอ๊ะ
นี่
มา เฮ้อ ใส่ดีๆเอง อย่างไก่มืดเหลือก็ตั้งพักข้าวต้องแล้วก็พักกุด แล้วก็ใบเลมอนป่าเราไปกินกับน้ำพริกนะ น้ำพริกตะเลียงกันครับ เด็กๆก็ชอบหาผักนะคะพี่น้องครับ มือออบมือเกียงมือจอ เด็กๆก็ชอบพาเก็บผักมันมัน โอ้ตัวนี้แก่เป็นหลายนะฮะ บางคนหาผักชอบหาผักก็ มาดูมาให้กำลังใจกันได้นะครับมันก็หาอยู่หากินที่ เวลาหน้าฝนก็ผักออก เขียวกระจีไปหมดเลยนะฮะ อืม คือมาเสียมคือมาอยู่ไหน อืมจะมาเอาอะ เสียมคือไม่เลยกับหู
หวังนำล่างลูก
เสียมคือ นะครับพี่น้อง โห ชาวบ้านเขามาเด็ดเหมือนกันนะฮะ เยอะกินไม่หมดนะครับพี่น้องมันมีหลายที่หลายแห่ง ที่มีผักกูดแบบนี้เนาะ เสียมคือมีคุณนะมั้งกัน
อืม
นี่ฮะพี่น้องวันนี้เข้าป่าอีกแล้วนะครับตรงไล่เผาดื่มของเราไปให้หาอีลอกกันอีกนะครับ เนี่ยปปังเขาว่าถอย
จะ
มา
ไปช้อนถอยนะ
มาเลยสิเขาแถมเออมาลง มันถือว่านี่ฮะ อีดอกเออเออนั่นแหละเดี๋ยวไปถ่ายดูเดี๋ยวไปดูบ่าวปังเขานะครับบ่าวปังเขาจะ ได้เยอะเขาบอก เว้ย
ละ
หาหันนี่ เออกลับมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปแกงแซ่บๆครับพี่น้องเออถ้วยหลวงหมดถ้วยสองขวาน เออ แล้วเนี่ยนะ อ่ากะไม่ไป นะฮะถึงเข้าเวลาไหนเวลาไหนเราก็ ไอ้ปังก็มาฮิปฮิปกะอะไรป้าพ่อ เออเออแล้วจะไปเกียงครับ ไปต่อครับไปหาต่อ ไปหาต่อจะไม่ไปหาแตนไปหาอีลอกนี่นี่นี่ อู้นี่ก็ยังเหลียกอยู่
นี่ละ
เออเอาอย่าเอาจะอย่าเอาอันนี้ไปให้ใหญ่เอา นะครับพี่น้องอันนี้ก็ยังเด็กครับยังไม่เอาไปให้มันโตก่อนนะฮะ ครับพี่น้องไปดูอีกนะบ่าวปังอ๋อเห็นอีกอันนึง ไหนล่ะ มีวะ ฮันเนี่ยอันเท่ามาเปลี่ยนลำทางดีกว่า เนี่ยใจมาถอนนะ
นี่นะวะ
อืม
โอ้ย
อ่ะยุกยุกชั่ว ยุกเลยลูก เจ้ายุกเตรียมเตรียม อืมอ่ะมองกวางพอง เอออ่ะกะแม่ นี่ครับพี่น้องเจ้าเสียงก็เขียนอันนึงเลยนะฮะ
เออทำไมอ่ะ
เออ
ตาย
นะสั่งปังอ้าวเอานกมานะครับพี่น้องหลังจากหาอีดอกมาแล้วก็ จะไปผักน้ำนะครับว่าจะมีหรือเปล่าผักน้ำไม่ได้อยู่ร้านนู้น ดูครับพี่น้อง โอ้โหผักน้ำนะฮะ สวยๆเลยอ่ะ ผักเขียวโคลังเคอนะฮะ เดี๋ยวมนถ่ายให้พี่น้องดูก่อนแล้วมนค่อย มนค่อยเก็บนะครับ ผักน้ำ ตอนนี้มนเก็บก่อนเพราะว่า มันไม่มีตากวางนะครับ โอ้โหมนจะไปทำกับข้าวพี่น้องดูนะครับแซ่บๆกันนะครับพี่น้อง เลือกเอาที่แบบอ่อนๆนะครับ
What?
นี่ฮะสวยมากสวยมาก ตาลงตาชุดเลยเออ เออนั่นน่ะ
ต้องเลยของภาษา
อาจารย์มามาหลวมดวงวงนี่นี่เนี่ย
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยก็มันกินน้ำมัน
นี่นะครับพี่น้องเราตอนนี้เราก็จะไป อันนั้นกันนะครับ สวยมากเลย นะครับพี่น้องหลังจาก ได้มาแล้วครับนี่น้องดื้นเขาก็ได้มาเยอะเหมือนกัน อ่ะขอบเมื่อมันสักกุ๊บเฮียตอนเฮีย
ขอบละละ
แล้วมันจะไปทำ คั่วผักโอ้ยเยอะนะคะแต่จะคั่วนะคะแต่ใส่ผักน้ำนิดนึงแล้วก็ใส่ อะไรนิดหน่อยนะครับตอนนี้ก็จะกลับบ้าน น้ำพูดนะ นี่นั่นแหละเอาตั้งเกลงมาวะ เออกลับเมื่อแม่ไปทำกับข้าวครับ ที่เอาผักกุด
เย่
ผักกุดไปใส่ด้วยไปใส่ผัก ผักเขียวคั่วด้วย โอ้ผักบัวนั่นก็ได้กินแล้วนะ ถ้ามีสังเด้
จบหมดแล้วนะ
เออเออเออลูกนั่น นี่นั่นนี่